สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีคอนเทนต์ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ในเรื่องของ สิบเอ็ด วิธีที่ทำให้รักหวานชื่นนะคะ โรแมนติก รักสุขภาพดี ไม่ toxic แฟนรักนานๆค่ะ <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ทุกคนเนาะ คือก่อนหน้านี้ครูอลิซทำคลิปหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า <coughs> ที่บอกว่า วิธีทำให้รักของเราเนี่ยยืนยาวนะคะ ก็ผู้ชายอ่ะไม่มีคนอื่นนอกเหนือจากเรื่องบนเตียง อันนี้คือความรักสุดยอดอันหนึ่งที่ผู้ชายจะอยู่กับเรานะคะ อันนั้นก็คือ romantic love ค่ะ <laughs> แล้วคลิปนั้นเนี่ยก็มีคนถามเยอะมากว่า ทำยังไงคะ romantic love คืออะไรอ่าวันนี้ล่ะค่ะ ก็จะเป็น how to นะคะว่าการที่จะมี romantic love เนี่ยเราต้องทำอย่างไร คนที่เขารักกันนานๆ ความรักหวานฉ่ำ คู่ที่เขาแบบมีความโรแมนติกกันเนี่ย เขาก็จะทำ สิบเอ็ด ข้อนี้แหละค่ะ มันจะต้องทำทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็คือสลับกันทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันจะเป็นคือฝ่ายเดียวทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวครูลิจะบอกให้ฟังว่าก่อนที่เราจะเข้า สิบเอ็ด วิธีเนี้ยครูลิจะบอกก่อนว่า relationship ในปัจจุบันเนี่ยมันมีกี่แบบนะคะ มันมี หก แบบ แล้วคุณจะได้รู้ว่าอ่า ที่คู่ของเราเนี่ยมันเป็นอาจจะไม่ใช่ romantic love อยู่ก็ได้ มันอาจจะเป็น relationship แบบอื่น แต่การที่เป็น romantic love เนี่ยก็คือเป็น relationship ที่ทำใน สิบเอ็ด แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวครูลิจะบอกให้ฟัง โอเค วันนี้มีเวลาเยอะหน่อยก็เลย เดี๋ยวจะเหมือนเป็นการสอนทุกคนเนาะ เป็นการเรียนกัน วันนี้มาเรียนบทเรียนนะคะว่าเราจะทำให้คู่ของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบโรแมนติกเนี่ยเราต้องทำอย่างไร โอเคนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูลิจะโชว์ไดแกรมข้างๆนะคะว่าความความสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้เสียงก็จะ <coughs> นิดนึงนะ เสียงก็จะไม่สบายครูลิไม่สบาย <laughs> อ่าโอเคค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ มีอยู่ หก แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า platonic relationship นะคะ ก็คือว่าเป็น relationship แบบเพื่อนอ่าไม่มีเรื่องบนเตียง อยู่กันแบบเพื่อนเอ่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะอันนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ <laughs> อ่า relationship ที่สองก็คือ romantic เนี่ยแหละค่ะ romantic เนี่ยคือการที่ทั้งคู่เนี่ยรักกัน แล้วก็ มีความใกล้ชิดกัน มีความใช้เวลาด้วยกัน เอ่ออยู่ด้วยกันบางทีไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าใจเขาเชื่อมกัน มีความลึกซึ้ง มีการพูดคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแชร์นู่นแชร์นี่กันอะไรเงี้ย อันนี้คือทั้งคู่รักกันแล้วก็ ช่วยกันทำความสัมพันธ์ให้มันดี มันถึงจะเกิด romantic relationship นี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าคู่ไหนเนี่ยที่คุณลองดูว่าคู่คุณเป็นไหม รู้สึกว่าเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว รู้สึกว่าเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งรับอย่างเดียวเลย ไม่เคยให้ เราเป็นฝ่ายเดียวที่พยายามเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นอันที่สามเราเรียกว่า codependence นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ balance อะที่มันเหมือน partner เราเนี่ยเป็นคนที่ take care อีกคนมากกว่า อีกคนนึงแบบ ฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน ฉัน ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเขาก็มารักฉัน มาทำนู่นทำนี่ให้ฉัน อันนี้คือ codependence ค่ะ คือว่า เหนื่อย อีกคนจะเหนื่อยมาก อีกคนนึงทำฝ่ายเดียว แล้วก็จะไม่สมดุลเลยอันนี้ หรือมันจะเป็นรักที่แบบ อีกคนพึ่งคนนึงมากกว่า ตัวติดกัน อีกคนนึงแทบจะเหมือนไม่ค่อยทำอะไร แต่อีกคนต้องพึ่งพาอีกคนอะไรแบบนี้ นี่ก็คือความรักอันที่สามนะคะ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คืออันที่สองนั่นแหละ ก็คือ romantic relationship ใช่ไหมคะ ส่วนอันที่สี่เนี่ยเราเรียกว่า casual relationship ค่ะ ก็คือว่า เป็นความรักที่ครูฤทธิ์รู้สึกว่าคนทั่วไปเจออันนี้แหละ จะอยู่ใน relationship แบบนี้ส่วนใหญ่เลย ก็คือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เราเป็นตัวสำรอง เราเป็น คนที่ เอ่อ เดี๋ยวดู casual นิดนึง เป็นเหมือน ไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นทางการ casual มันแปลว่าไม่เป็นทางการเนาะไม่ ไม่ได้สนใจอยู่ไปวันๆ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่า casual love หรือว่า casual relationship นะคะ คือเหมือนก็คบไปวันๆอ่ะ เราไม่ได้สำคัญอะไร เขาไม่มี commitment ค่ะอ่า เขาบอกว่า แปลก็คือว่า often involve sex without commitment นะคะก็คือว่ามีแต่เรื่องบนเตียงอะแต่ว่าไม่มีการวางอนาคตเลยว่า เอยเอ่อฉันผูกมัดกับเธอนะ เธอจะอยู่ในอนาคตของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ทั่วไปเลย ผู้ชายไม่เดินเกมอะไรเลย หวังแต่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมต้องดูนิดนึงว่าความสัมพันธ์เราเป็นยังไงเนาะอ่ะ อันที่ห้าคือ open relationship นะคะก็คือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่อันเนี้ยคือฝรั่งก็มีเยอะเนาะแต่คนไทยครูลินไม่ไม่แน่ใจนะเออเพราะเราไม่รู้ว่าคนเขาเป็นยังไง แต่เราไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะ ก็คือ open relationship คือว่าเป็นแฟนกันนี่แหละ หรือว่าเป็นคู่กันแต่อีกคนไปมีกับอีกคนได้ และผู้หญิงก็ไปมีกับผู้ชายคนอื่น ผู้ชายก็ไปมีกับผู้หญิงอื่น คือต่างคนต่าง open อะไม่เป็นไร เธอมีฉันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายเขาต่างรับได้นะคะเออต่อไปอันสุดท้ายเราเรียกว่า toxic relationship ค่ะ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่ เป็นพิษอ่าอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าจิตใจโดนบั่นทอน โดนลดคุณค่าของตัวเอง อันนี้ก็อย่างเช่น การที่ทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำอะไรก็ต้องขออนุญาต ทำอะไรก็ ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยจะโดนว่าไหม จะโดน จะโดนดุไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่เป็นตัวของตัวเองเลย กลัวไปหมด อันเนี้ยแหละ หรือความสัมพันธ์ที่แบบโดนขู่ โดน ตำหนิ อ่า หรือว่าอยู่แล้วอึดอัด นี่แหละค่ะ ก็แต่อึดอัดเนี่ยยังยังไม่ถึงกับขั้น toxic นะ แต่ว่า toxic เนี่ยมันคือความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นพิษอะเราคือเหมือนสูญเสีย เอ่อ self อะแบบ esteem แบบว่าสูญเสียตัวเราไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละคือไปดูนิดนึงว่าคู่เราเป็นแบบไหน อ่ะแล้วถ้าอยากจะให้ แต่ละคู่เนี่ยหรือว่าคู่ของเราเนี่ยเป็น romantic love เดี๋ยวเรามาทำ สิบเอ็ด ข้อนี้กันนะคะ ก็มาเข้ามาฟังกันได้ โอเค เมื่อกี้เข้าใจแล้วเนาะว่า ความสัมพันธ์มีอะไรบ้างเฮ้คราวนี้การที่จะเป็น romantic love เนี่ยมัน มันยากก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้องช่วยกันทำคำว่า relationship เนี่ยคือการที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องช่วยกันทั้งสองคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำ ถ้าคนใดคนหนึ่งทำเนี่ยมันก็จะเป็น codependence relationship เมื่อกี้ถูกไหมอ่า อีกคนก็จะเหนื่อยอ่า ข้อแรกนะคะ สิบเอ็ด วิธีที่ทำให้รักเราหวานฉ่ำ หวานชื่น โรแมนติกอ่าข้อหนึ่งก็คือ คุณต้องแสดงความขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจในสิ่งที่เขาทำค่ะอืม อันเนี้ยคนที่เขามี romantic love เนี่ยเขาจะไม่ขาดข้อนี้กันนะ ก็คือว่าเขาจะมีการขอบคุณสิ่งที่แฟนทำให้ แค่พาไปทานอาหาร หรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เนี่ยก็ขอบคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเรียกว่า showing uh, appreciation and gratitude นะคะ gratitude แบบว่ารู้สึกขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งใจอ่า มันมีนะแบบว่าบางคู่แบบผู้ชายแบบเอ่อสมมติทำอะไรให้อย่างเงี้ยผู้หญิงก็ รู้แล้วนะยังไงก็ต้องทำให้มันเป็นหน้าที่ของเธออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่หรือไม่ใช่หน้าที่เนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ารู้สึกขอบคุณสักนิดนึงเนี่ยเราจะพูดออกมาโดยที่ไม่อายโดยที่ไม่เขินโดยที่แบบ ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เธอต้องทำเนี่ยค่ะแล้วก็ขอบคุณ เพราะว่าเราคิดว่าดีกว่าไม่มีใครมาทำให้ดีกว่าที่เขาไม่ทำอะไรให้เราเลยเราก็ขอบคุณเขาแค่นั้นเองค่ะขอบคุณนะคะที่มาส่ง อุตส่าห์มาส่งอ่ะน่ารักจังเลยขอบคุณนะอะไรอย่างงี้ค่ะก็ลองพูดขอบคุณให้เป็นกิจวัตรทุกวันนะคะทุกครั้งที่เขาทำอะไรให้เราโอเคไหมผู้ชายเนี่ยเขาชอบจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาได้ทำอะไรให้มันดีอืมนี่แหละคุณคู่คุณมีไหมถ้ามีอ่ะข้อนี้ผ่านอ่ะไปข้อสองค่ะข้อสองคือว่า Communicating openly and honestly นะคะ honestly นะคะคือว่า สื่อสารกันอย่างเปิดเผยแล้วก็ซื่อสัตย์อ่าสมมติ ความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งสำคัญมากคือการสื่อสารค่ะ ถ้าคุณไม่บอกความรู้สึกไม่บอกอะไรเลยอีกฝ่ายจะไม่รู้เลยว่า คุณ รู้สึกยังไงเขาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้เขาก็ทำอยู่นั่นแหละเออแต่ว่า เราเก็บไว้ไงว่า เราไม่ชอบอะเราไม่ชอบตรงนี้แต่เราไม่บอกแล้วมันสะสมมันสะสมเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เรามีกำแพงแล้วว่า เราไม่เอาแล้วว่าเราไม่ชอบเรา เขาไม่เคยปรับตัวเลยเขาไม่เคยแบบทำอะไรที่เรา ที่เราแบบ อยากให้ทำอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณต้องถามว่าคุณเคยสื่อสารกับเขาดีๆแล้วหรือยังเคยบอกเขาแล้วหรือยังถ้ายังไม่เคยบอกเนี่ยก็ ลองบอกเขาแบบเปิดใจคุยกันเลยอย่างเช่น หนูว่าความรู้สึกไอ้ความสัมพันธ์เราตอนนี้มันไม่ค่อยแบบ มันมันมันไม่ค่อยโอเคอะค่ะเออ ลองพี่ว่าแบบเราต้องปรับไหมหรือว่า หรือว่าเราจะยังไงดี หรือว่าอยากจะลอง ห่างกันไหมหรือว่าจะลองเอามาเอ่อใกล้ชิดกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะเป็นอิสระไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองคุยกันค่ะเราต้องลองคุยกันเพราะว่าถ้าถ้าไม่คุยกันเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เราก็ไม่รู้คือต่างต่างฝ่ายต่างจะไม่รู้ปัญหาแล้วก็ ไม่รู้ความรู้สึกของอีกคนเลยถ้าเขาไม่บอก ถ้าผู้หญิงเนี่ยบางทียังรับรู้ความรู้สึกผู้ชายได้เพราะผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นเพศที่ไม่ละเอียดเขาจะไม่รู้เลยว่าเรารู้สึกยังไงอยู่เราไม่พอใจอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะโอเคต่อไปข้อสามนะคะก็คือ <coughs> สร้างเสน่ห์และแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจอ่าคนที่มี romantic love เนี่ยเขาจะรู้จักการสร้างเสน่ห์ อย่างเช่นการแต่งตัวให้ดูสวยงามน่าดึงดูดอ่า หรือการ พูดจาหยอกล้ออ่าสร้างเสน่ห์ความอ่าเขาเรียกความน่ารักอ่าอาจจะพูดหวานหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการสร้างเสน่ห์ยิ้มเก่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็แสดงให้เห็นด้วยว่าคุณใส่ใจเขาวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เออไปที่ทำงานเป็นไงบ้างคะอะไรอย่างงี้ค่ะก็คือใส่ใจเขาวันนี้เป็นอะไรไปหรือเปล่ากินข้าวแล้วหรือยังอะไรอย่างงี้อ่านี่แหละค่ะเราเรียกว่า being affectionate and showing that you care นะคะอืมโอเค
ช่วงขายมันไม่ขาย แต่ก็คือขาย <laughs> แดดแรงอ่ะหน้าดำ แต่ถ้าเจอหน้าเธอจังอ่ะหน้าแดง แสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าสายตาเธอที่แยงใจ แต่ยังไงก็ต้องใช้ครีมกันแดด หน้าหนาวแดดแรงแบบนี้ต้องตัวนี้เลย ซีรั่มกันแดด เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า จากลิเซร่า
ข้อสี่นะคะก็คือว่าเคารพซึ่งกันและกันค่ะ ก็คือ อันนี้สำคัญมากคือหลายคู่ครูลิศรู้ว่าไม่ค่อยมีตรงนี้หรอก เพราะว่าแฟนกันแล้วอะเออ เป็นแฟนกันแล้วไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย สนิทกันแล้ว รู้ใจกันแล้ว ไม่ต้องเคารพกันหรอก เออ ไม่ค่ะ แต่ว่าคนที่เขามี romantic love อะครูลิศบอกเลยว่าเขาเนี่ยเคารพกันแม้กระทั่งเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ยังเคารพซึ่งกันและกันนะคะ เขาไม่ได้มาแบบหักหน้าอีกฝ่ายนึง เขาไม่ได้มา เหมือน ก้าวล้ำในสิ่งที่ ผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อันนี้มันมากไปหรือเปล่า อันนี้มันเฮ้ยมันดูไม่ค่อยให้เกียรติฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผู้ชายก็เหมือนกัน นี่เธอห้ามแต่งตัวแบบนี้ออกไปนะ มันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้า แบบผู้ชายบางคนเออถ้าแต่งตัวยังโอเคแบบยังอยู่ในอะไรที่รับได้ก็เออเหอะตามสบายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเคารพในการที่เขาเออวันนี้เขาอยากจะแต่งแบบนี้วันนี้เขาอยากจะปล่อยเอ่อ relax อะไรอย่างเงี้ยปล่อยตัวสบายๆก็ปล่อยเขาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเคารพซึ่งกันและกันแบบนี้นะอ่ะข้อห้าค่ะก็คือว่า actively listening นะคะก็คือ ฟังอย่างตั้งใจอ่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันมีการสื่อสารใช่ปะแล้วมันก็ต้องมีผู้ฟังที่ตั้งใจฟังด้วย ไม่ใช่ อีกคนมาบอกเหตุผล มาบอกอ๋อปัญหานู่นนี่นั่น อีกคนนั่งเล่นเกมเออปล่อยไป เออเดี๋ยวก็ยังไม่ชินอีกเหรอเออ ก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ เออ มัน ปกติก็เป็นแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยคือเขาอาจจะ มีสัญญาณเตือนคุณมาแล้วว่า ฟังนะ ฟังนะ ถ้ายัง neglect นะคะ ก็คือเพิกเฉยเนี่ย มันจะสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งผู้หญิงไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ ไปเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ เออ ก็นี่แหละ อยู่ที่ว่าใครเก็บ ใครไม่เก็บนะ แต่ถ้าคนที่เก็บไม่พูด สุดท้ายเข้าไปเขาก็ไม่พูดเหมือนกันค่ะ <laughs> โอเค อย่าให้มันเกิดถึงขั้นนั้นเนาะ เออ มีอะไรก็พูด มีอะไรก็ถามกันอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อหกนะคะ ก็คือ showing interested in each other ค่ะ ก็คือแสดงความสนใจซึ่งกันและกัน อันเนี้ยมันเป็น romantic love ที่ คุณต้อง ต้องใส่ใจเขานิดนึงอ่ะ ต้องสนใจเขานิดนึงอ่ะ เขาจะทำอะไรก็ อู้ว้าว ทำดีจังเลยค่ะ อู้ว้าวน่ะมันน่าสนใจมากแบบ เออ แบบว่าเวอร์เวอร์ไปเหอะ แบบบางทีมันก็ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าเวอร์ในบางที แต่ไม่ได้เวอร์ทุกเวลา นึกออกปะ เวลาคนฟังก็จะอุ้ยเหรอมันดีขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเอ้ยแต่อันไหนมันดีจริงแล้วก็อืม acting ได้บ้างน่ารักน่ารักอย่างงี้ก็แบบเฮ้ยนั้นมันน่าสนใจมากเลยอ่ะทำยังไงหรอสอนมั่งสิแอบนี่ค่ะผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละสิ่งที่เราทำนี่ผู้หญิงเขาก็สนใจนะอ่าเขาก็จะรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะเอ้ยอยากทำในสิ่งที่เอ้ยเราก็เห็นความสนเราก็มีความสนใจเราก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า ต่อไปนะคะข้อเจ็ดก็คือว่า ช่วยเหลือและ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะอืมจะบอกว่า <laughs> เนี่ย เรื่อง romantic love เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันต้องใช้สปิริตมากจริงนะคะต้องเป็นการแบบให้กำลังใจมากจริงแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าต้องให้พลังบวกให้กันเนาะเออแล้วก็ คล้ายๆว่าพยายามอย่าทำให้บรรยากาศมัน อึดอัดอย่าทำให้บรรยากาศมันรู้สึกว่า เออฉันฉันฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็ เหมือนต้องพยายามที่ลดตรงนั้นนะอ่ะ ข้อเจ็ดเมื่อกี้ก็คือว่าช่วยเหลือค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน being supportive แล้วก็ and encouraging นะคะก็คือว่า encouraging นะคะ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมาเลยค่ะ เอเซนไม่ได้เลย <laughs> อ่าโอเค <laughs> อ่า อันนี้สำคัญมากผู้ชายที่ทำงานเหนื่อยๆหนักๆทำงานเยอะหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ต้องการตรงนี้ค่ะแล้วผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขาเนี่ย ถ้า มีตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นรักที่หวานชื่นแน่เขามีแรงที่จะทำแต่ละวันให้มันดีมากขึ้นทุกวันโอเคไหมทำเพื่อเรานั่นแหละไม่ได้ทำเพื่อใครหรอกอ่ะโอเคค่ะ ข้อแปดนะคะก็คือว่า อ่า feeling empathy of each other นะคะก็คือเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เอาจริงๆนะบางเรื่องเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกค่ะว่า เขาทำไปทำไม <laughs> บางเรื่องเราไม่เข้าใจเลยว่า ทำ ทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมไม่มาทำอย่างนี้กับฉันทำอย่างนี้ให้ฉันอะไรเงี้ยบางเรื่องเราไม่เข้าใจค่ะแต่ว่า เอ่อบางทีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลแต่เราก็พยายามคิดว่าเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าจะโอเคสำหรับเขาแล้ว มันน่าจะดีสุดสำหรับเขาแล้วก็พยายามเข้าใจเขาค่ะว่า เขาเนี่ยอยากจะลองทำตรงนั้นดูเพื่อจะได้รู้ไงว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้ก็แค่ พยายามเข้าอกเข้าใจเขาค่ะว่า เขาเนี่ยเป็นแบบนี้แหละเออเขาทำอย่างนี้แหละหรือเขาเป็นคนแบบนี้แหละเข้าใจเขานิดนึงเดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็ เออหายไปแป๊บนึงไปทำงานเดี๋ยวเขาก็กลับมาชวนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนิดนึงว่าผู้ชายของเราเนี่ยเป็นแบบงานเยอะหรือเปล่าเออเป็นพวก โลกส่วนตัวสูงหรือเปล่า หรือเป็นมนุษย์เงียบหรือเปล่าถ้าเป็นมนุษย์เงียบเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าเออเขาจะไปอยู่ในโลกส่วนตัวเขาแป๊บนึง เราก็ปล่อยเขาไปค่ะ แล้วเดี๋ยว อ่าเขา ออกจากถ้ำมา เขาก็จะมาหาเรานี่แหละ อ่า โอเคนะ ต่อไปก็คือว่าข้อเก้าค่ะ spending time together นะคะ ก็คือว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกัน อ่า ใช้เวลาร่วมกันค่ะ อันนี้สำคัญมาก คนที่มีความสัมพันธ์แบบ ไม่ให้เวลากันน่ะ ไม่ไม่เจียดเวลามาให้กัน ไม่จัดเวลามาให้กันเนี่ย อันนี้ก็คือเริ่มที่จะแบบ เฮ้ย อ่า เขาเรียกว่า story เรามันเริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะ อย่างเช่นเมื่อก่อนพาไปนู่นไปนี่ ชวนไปนู่นไปนี่ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ชวนไปไหน ไม่พาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ story ของเรามันเริ่มหายไป มันเริ่มแบบ เอ๊ะ มันจะไม่เขาเรียกว่านานาตอนนี้นะปัจจุบันมันเริ่มหายไป แล้วอนาคตมันจะ ทำให้ เอ๊ะ เราคืออีกฝ่ายจะคิดมากเหมือนกันว่า เอ้ย เราไม่ได้มาใช้เวลาอยู่ร่วมกันเลย ลองนิดนึง ลองแบบว่า เอ้ย อาทิตย์หน้าไปนู่นไหม เออ หรือว่ามีพอมีเวลาไหม ไป นู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ หรือว่าลองชวนเขาก่อน บางทีเขาก็อาจจะเห็นว่าเรางานยุ่งเขาก็ไม่กล้าชวน เออ แต่ว่าลองชวนก็ไม่เสียหายนี่ สมมุตินะ ถ้าเราชวนยังมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่เขาจะ ห้าสิบ คือไม่ว่าง อีก ห้าสิบ คือว่าง แต่ถ้าเราไม่ชวนเลยเนี่ย ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ว่าง ไม่ไปไง เพราะเราไม่ชวนถูกปะ เออ บางทีเนี่ย เรื่องเนี้ยเราต้องไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องคิดเยอะอะไม่ต้องไม่ต้องคิดเผื่อว่า เอ้ยไม่ว่างหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องชวนไปก็ไม่ว่างอยู่ดีอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดเผื่อค่ะแบบว่าชวนไปเถอะ บางทีก็ชวนไปแล้วก็ลืมๆไปว่าอ้าวฉันชวนเหรอ เออเออฉันชวนโอเคโอเค ฉันพูดไปเหรอ เออก็ได้ ฉันว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เออ พยายามเป็นคนแบบว่าประมาณนี้นิดนึงเนาะ อ่า ต่อไปนะคะก็คือ ข้อเก้าข้อเก้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> spending time together ต่อไปข้อสิบนะคะ ข้อสิบเนี่ยเป็นเรื่องของ การมีขอบเขตของตัวเองค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย การมีขอบเขตหรือว่าจุดยืนนะคะของเราเนี่ย อย่างเช่น จุดยืนว่าอ่ะสมมติ เราเป็นคนที่นอนตรงเวลานะ แล้วสมมติผู้ชายเป็นคนแบบชอบเที่ยวดึกๆดื่นๆสมมติเออไม่เหมือนกันเลย แล้วดึกๆดื่นๆชอบโทรมาหาเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีจุดยืนนิดนึงว่า เอ้ย เรานอนแล้วนะ เรา เรานอนตั้งแต่หัวค่ำแล้ว โทรมาก็ไม่ได้รับนะ เออ เพราะว่าหลับไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว คือจุดยืนของเราก็คือบอกเขาว่าเราเนี่ยไม่ได้จะต้องมาคอยรับเขาตอนคืนอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้มันจะทำให้ ถ้าคุณไม่มีจุดยืนนะ เขาก็จะโทรหาคุณกลางคืน แล้วคุณก็จะไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้ววันไหนที่เขาโทรมาคุณไม่รับ เขาก็จะหงุดหงิดว่าทำไมวันนี้ไม่รับ ทำไมวันนี้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราบอกเขาว่า เอ้ย เราเป็นคนนอนเร็ว เราเป็นคนนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจะทำให้เขาเข้าใจว่า เอ้ย เรามีขอบเขตว่า เอ้ย ทั้งคืนเราหลับไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละคือจุดยืนที่เราจะต้องบอกเขานิดนึงนะคะว่า เอ้ย กลางคืนโทรมาก็ไม่ได้รับหรอกนะ อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเช้าเธอมาโทรมาไม่ได้รับนะ ไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าฉันไม่ใช่ morning person นะคะ ฉันไม่ใช่คนตื่นเช้านะเธอ เออ ฉันเป็นคนบอกว่านอนตื่นสายมาก <laughs> นี่แหละค่ะ เราก็ลองจุดยืนของเราอ่ะ เออ คือถ้าเราไม่บอกเนี่ย กลายเป็นว่าตอนเช้าเราต้องมารับโทรศัพท์แต่เช้า ต้องมา เอ่อ ตอบข้อความแต่เช้า ยังกับ พนักงานโทรจิก <laughs> อะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันมันมันไม่ใช่จุดยืนของเราแล้ว มันไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ลองบอกไปค่ะ ไม่เสียหายในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ลองคิดดูว่าอะไรที่เรารู้สึกทำแล้วอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย ก็บอกฮีไปนะคะ บอกบอกไปเลยค่ะ บอกว่า แต่อันไหนปรับควรปรับนิดนึงก็ปรับกันค่ะ ความสัมพันธ์มันต้องปรับจูนกัน แต่ไหนที่มันเกินพอดีเนี่ย ก็บอกฮีไปเลย โอเคปะอ่า ไว้ข้อสิบเอ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วอ่ะ <laughs> being trustworthy นะคะ ก็คือว่าเป็นที่เชื่อถือได้อ่าเป็นที่เชื่อถือได้หมายความว่าอย่างไรอ่าหมายความว่าการทำให้เขาไว้ใจเราได้นั่นเองอผู้หญิงบางคนค่ะอ ชอบไปเที่ยวกลางคืน ผู้ชายก็ กระวนกระวายใจ โอ๊ยกลับบ้านยังเนี่ย โอ๊ยไม่บอกด้วย กลับบ้านก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่า โอ๊ย เราแบบ เชื่อถือได้ไหมเนี่ย เออ แล้วเราอาจจะต้องบอกเขาว่า เอ้ย ถึงบ้านแล้วนะ กลับถึงบ้านแล้วนะ ไม่ต้องห่วง อะไรอย่างงี้ค่ะ หรือว่าการที่ทำให้เขาไว้วางใจได้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า เราจะต้องไม่เป็นคนที่โกหกค่ะ พูดอะไรก็ แบบนั้นเลยค่ะ เออ เอ้ย วันนี้ไม่ว่างนะ เออไม่ได้ไปไหน ไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้คือการที่เราไม่โกหก พอเราไม่โกหกเนี่ย เขาจะเริ่มเชื่อเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราโกหกแค่เพียงครั้งหนึ่งแล้วเขารู้ เขาจับได้เนี่ย ความเชื่อใจมันจะหายไปแล้วค่ะ ความสัมพันธ์มันจะเริ่ม เฮ้ย เป็นเรื่อง เป็นการอยู่ด้วยความหวาดระแวงแล้วว่า ช่วงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย อยู่ใครหรือเปล่า เพราะโกหกอะไร เราเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงแล้ว แล้ว เราก็จะคิดไปเรื่อยเลย เออ คิดไปนู่นไปนี่ มันจะทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจค่ะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มัน healthy เลยอะ เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หวาดระแวง มันขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้ว โอเคไหม ขาดความซื่อสัตย์อะไรแบบนี้ค่ะ อืม โอเค ครบแล้วนะคะ สิบเอ็ด ข้อ โอ้ย ทำไมครูลิศทำไมมันยากจังคะ มันเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เออ จริงๆมันก็ มันเป็น มันเยอะไหมมันก็เยอะนะ เออ นี่ นี่ นี่ยังเป็นแค่ยังไม่รวมถึงเรื่องการ เอ่อ สร้างเสน่ห์ ออกกำลังกาย เอ่อ การ อะไรนะ จริต อะไรอย่างเงี้ย นี่ยังไม่ ไม่ใช่เรื่องนี้เลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านการที่ ผ่านขั้นจีบมาแล้วไงเป็นแฟนกันแล้วอ่าเป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็กำลังเรียนรู้กัน พวกนี้แหละค่ะสำคัญมาก จะทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ยอยู่คนนี้แล้วโอเค อยู่คนนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็น romantic love มันเป็นความรักที่มันไม่ toxic เอเราต้องพิจารณาสิบเอ็ดข้อนี้ไว้ โอเคไหมคะ โอเค อ่ะครูลิศมาสรุปมันยาวเหลือเกินค่ะครูลิศจะสรุปสั้นๆนะคะสิบเอ็ดข้อนะคะ ว่า สิบเอ็ด วิธีที่ทำให้รักหวานชื่น รักโรแมนติก รักสุขภาพดี <laughs> ไม่ toxic นะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ คือว่าแสดงความขอบคุณซาบซึ้งใจในสิ่งที่เขาทำค่ะ ขอบคุณนะคะที่วันนี้พาไปทานข้าว ขอบคุณนะคะที่วันนี้มาส่งนี่นะคะ การที่เราแสดงความซาบซึ้งใจเนี่ยอีกฝ่ายเขาจะประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้เรื่อยๆนะคะ ข้อสองก็คือว่าสื่อสารกันอย่างเปิดเผย แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ ก็คือเราต้องบอกเขาว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคเลย เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็สื่อสารบอกเขาไป หรือว่าการสื่อสารเนี่ยจะทำให้ลดการเข้าใจผิด การเข้าใจผิดเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมาก พอคิดไปเอง คิดไปหมด คิดไปนู่นนี่นั่นหมดเลย แล้วก็ต้องพยายามสื่อสารให้เขาเข้าใจนะคะ ข้อสามก็คือว่าสร้างเสน่ห์และแสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจเขาค่ะ ก็ show your care นะคะ ก็คือแสดงความใส่ใจว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ทานข้าวหรือยัง วันนี้ไม่สบายหรือเปล่า เงียบไปเลย อะไรอย่างงี้ค่ะเออสร้างเสน่ห์ก็อย่างเช่น ยิ้มหวานๆ พูดจาหวานๆ ทำกับข้าวให้กิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการสร้างเสน่ห์นะคะ ข้อสี่นะคะ เป็นการเคารพซึ่งกันและกันค่ะ คนที่เป็นคู่รักกันนะคะ ที่จะมี romantic love ได้เนี่ย จะต้อง respect นะคะ ต้องเคารพซึ่งกันและกันค่ะ ไม่หักหน้ากันนะคะ ก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราเคารพในสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว โอเคไหม ข้อห้านะคะ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ต้องฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่ฟังแล้วผ่านไปนะคะ ฟังแล้วตั้งใจแล้วก็ อืม เหรอ เออ พี่คิดว่าแบบนั้นเหรอ เออ หนูก็ว่าโอเคอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองใส่ใจเขานิดนึงนะคะ ข้อหกก็คือแสดงความสนใจซึ่งกันและกันค่ะคนหนึ่งโชว์อะไรเรา เราก็ อุ้ยน่าสนใจจังเลย อุ้ยสวยจังเลย ดีเยี่ยมมากเลย นี่คือแสดงความสนใจค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งโชว์อะไร เราต้องใส่ใจสนใจ ว้าวเว้าวอะไรไปก็ได้ อุ้ย โอ้ยน่าไป เยี่ยมจังเลย อะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> ทำไปเถอะ น่ารักดี อ่า ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ คือช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ การที่จะเป็นคู่รักกัน แล้วก็เป็นรักที่สุขภาพดีเนี่ย จะต้องมีการ support กันด้วยนะคะ อ่า เธอช่วยทำนู่นทำนี่ให้นิดนึงได้ไหม โอ้ได้สิเออแป๊บเนี่ยเออได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม เออทานน้ำนะ เป็นกำลังใจให้นะอ่านี่แหละค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะ ข้อแปดนะคะ เข้าอกเข้าใจกันอ่ารู้สึกว่า โอ้ย เขาช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึก fail fail down down อะไรอย่างเงี้ย หมดพลังหมดกำลังใจก็อุ้ยช่วงนี้เขาทำงานหนักแล้วมันอาจจะแบบไม่สำเร็จ อาจจะหัวหน้าอาจจะตำหนิมาหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะ เข้าใจเขาอะว่าช่วงนี้เขาอาจจะเอ้ยเงียบนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจ เขาน้องเข้าใจนะว่าว่าพี่กำลังเอ่อเครียดเรื่องงาน ถ้าดีขึ้นเนี่ยก็ เอ่ออย่าลืมนะ อย่าลืมทานข้าวนะ ดีขึ้นแล้วอย่าลืมทักมานะอ่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็คือเข้าใจเขาว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงโอเคไหมไม่ไป จิกวีนเหวี่ยงว่าตอบสิตอบฉันสิทำไมเนี่ยทำไมไม่ตอบเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ เราก็ไม่ทำแบบนั้นโอเคไหมข้อเก้าใช้เวลาร่วมกันค่ะ spending time together นะคะ ก็คือว่าสำคัญมากการที่จะมี romantic love เราต้องมี story มี moment ดีๆ ไปใช้เวลาด้วยกันบ่อยๆนะคะ สร้างความประทับใจให้กันและกันค่ะ ข้อสิบ มีขอบเขตของตัวเองนะคะ คือการมี boundary มีจุดยืน ไม่ใช่อะไรก็ได้ ไม่ใช่อะไรก็เออได้ค่ะ แต่เรานี่อึดอัดมาก เรานี่ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย บางสิ่งเราทำได้ บางสิ่งเราทำไม่ได้ ให้บอกเขาไปเลยค่ะ ให้มีจุดยืนไปเลยนะ ข้อสิบเอ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ คือว่า ต้องทำให้เขาเนี่ยเชื่อถือได้ ก็คือการทำให้เขาไว้วางใจเราได้ค่ะ การที่ทำให้เขาไว้วางใจเราได้ก็คือการที่เราเป็นคนไม่โกหกนั่นเองค่ะ ก็คือพูดยังไงก็ทำอย่างนั้น เคยพูดยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้น นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ครบแล้วค่ะ สิบเอ็ด ข้อนะคะ ที่ทำให้รักหวานชื่นนะคะ แล้วก็โรแมนติก วันนี้ครูลินต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดับเบิลไฮยา ซีรั่มอิ่มน้ำ สกัดจากดอกไม้ หก ชนิด ทำให้ผิวดูอิ่มเอิบ ชุ่มชื้น สดใส ผิวเรียบเนียน ดูดี เป็นธรรมชาติ จากลิเซล่า